ตายแล้วไปไหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้เอาไว้ถึง3ประเด็นใหญ่ว่า เมื่อตายแล้ว 1. บางพวกตกนรกหรือไปนรก 2. บางพวกไปสวรรค์ 3. บางพวกหมดกิเลสแล้วไปนิพพาน เราไปดูในธรรมบทพวกที่ไปนรกกับพวกที่ไปสวรรค์ทั้งสอง พวกนี้ยังวนเวียนกันอยู่อีกนานนับไม่ถ้วน แต่พวกที่หมดกิเลสแล้ว จะไม่ไปทั้งนรก ไม่ไปทั้งสวรรค์ แต่ว่าจะไปนิพพาน พวกนี้ไม่ย้อนกลับมาเกิดอีกแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วไม่ย้อนกลับมาเกิดอีก พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พระอานนท์ พระโกณฑัญญะ ท่านเหล่านี้หมดกิเลสแล้ว เข้านิพพานไปแล้ว ไม่ย้อนกลับมาเกิดอีก แต่พวกที่กิเลสยังไม่หมดยังต้องเวียนว่ายเวียนเกิดเวียนตายอยู่ บางพวกทำความชั่วเอาไว้มาก ตายแล้วไปนรก ไปตกนรกหมกไหมอยู่ตั้งนาน พอหมดเวรหมดกรรมก็กลับมาเกิดเป็นคนอีก ส่วนพวกที่ไปสวรรค์เป็นพวกที่บาป ก็ยังมีอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ว่าบุญเยอะกว่า ลาโลกเสร็จก็ไปสวรรค์ พอหมดกำลังส่วนบุญ บุญส่วนหยาบ บุญส่วนที่เหลือ อยู่ก็ส่งกลับมาเกิดเป็นคนอีก เพราะยังไม่หมดกิเลส ไปนิพพานไม่ได้ กลับมาเกิดเป็นคน แล้วมันต่างกันอย่างไร ระหว่างพวกที่จากไปสวรรค์กับพวกที่มาจากนรก เหมือนกันไหม เป็นคนเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงนี้ ลักษณะคนที่มีเศษกรรมมาเกิด พวกที่มาจากนรกเศษกรรมยังติดมา บางคนเศษกรรมมากหน่อย ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ลำบากแล้ว พ่อแม่ก็พลอยลำบาก เพราะมันด้วยลำบากอย่างไร สมมุติพวกกรรมสุรากินสุรามา เยอะข้ามชาติ พอพ้นกรรมจากนรกกลับมาเกิดอีก ที่เข้าสู่ท้องแม่ ไปเกิดในท้องแม่ที่ดีๆก็ไม่ได้ กรรม สุราที่มีอยู่บีบคั้น ต้องไปหาแม่ ที่ขี้เหล้า เข้าไปเกิดในท้อง แม่ที่ขี้เหล้า แม่ก็ขี้เมาเก่า พอ เข้าไปเกิดเท่านั้นแม่เริ่ม แพ้ท้อง แม่แพ้ท้องแล้วยิ่งอยากกินเหล้าหนักเข้าไปอีก พอแม่กินเหล้าเข้าไปลูกที่อยู่ในท้องก็เลยเมาตั้งแต่อยู่ในท้องอีกเหมือนกัน เพราะกรรมมันบีบคั้น ถ้าสมมุติ มันมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เมื่อเป็นคนมันชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพอจะเข้าไปอยู่ในท้องแม่ก็ต้อง แม่ที่ชอบฆ่าสัตว์อีกเหมือนกัน จึงจะไปอยู่ด้วยกันได้ ไปเข้าท้องเขาได้ไม่อย่างนั้นเข้าไม่ได้ มันต้องพวกเดียวกัน พอเข้าไปแล้ว แม่แพ้ท้อง แม่ก็อยากฆ่าสัตว์บางพวกแม่แพ้ท้องแล้วอยากจะกินเลือดสดๆไม่ได้กินเลือดสดๆมันไม่หายแพ้ท้อง บางพวกหนักเข้า หนักข้อเข้าไปอีก พอแพ้ท้องแม่อยากจะทำอย่างไร แม่อยากจะรีด ลูกออก ทำแท้ง ทิ้งเสียเลยนี่ กรรมหนักเข้าไปอีก ดูภาพความจริงให้ชัด ตอนนี้จะเห็นว่าหลายปีที่ผ่านมามีการเอากฎหมายทำแท้งออกมาใช้กัน แม้แต่แม่มันก็ไม่อยากได้ แม่ให้นึก รังเกียจ แม่อยากจะทำแท้งฆ่ามันเสีย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นถ้าไม่เจอพระพุทธศาสนา เรื่องนี้เราจะมองไม่ออก เพราะคนประเภท ที่มีกรรมฆ่าสัตว์มันมีเยอะ คนทำปาณาติบาตมันมาเกิดเข้า มากเข้า มันเข้าไปในท้อง พ่อท้องแม่ส่งผล ให้มีการพยายาม จะเขียนกฎหมายฆ่า เพื่อจะทำแท้งออกมาให้ได้ นี่คือความจริงเวลากรรมของคนจำนวนมากๆเข้า มันรวมกันแล้วนี่ มันบังเกิดผลอย่างนี้ออกมามันแปลก ลักษณะ คนมีบุญมาเกิด ขณะที่คนมีบุญมาเกิดเป็นอย่างไรแน่นอน ไม่รอวัน รอคืนเมื่อไหร่เนาะเราจะมีลูกกับเขาบ้าง ทำบุญทำทาน ก็จุดธูปเทียนอธิษฐานเจ้าประคุณ ได้ลูกดีๆ มาเกิดเถอะ พอใครเขาจุติจากสวรรค์เมื่อถึงคราวจะต้องมาเกิด ก็เลือกแม่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยเลือกแม่ใจบุญ พอเข้ามาอยู่ในท้องเท่านั้นมันดี ทั้งแม่ทั้งลูก กำลังบุญนั้นก็แปลกพอเข้ามาอยู่ในท้องแม่ แม่นึกอย่างไร เวลาแม่แพ้ท้องทำอย่างไรก็ไม่หายยกเว้น ถ้าได้ตักบาตร ล่ะ ก็หายแพ้ท้องทันที ก็ฟ้องว่าเด็กที่มาเกิด ภพที่แล้วเขา ก็นักทำทานพอเข้า ในท้องแม่ แม่แพ้ท้องแต่ถ้าได้ตักบาตรแล้วก็หายแพ้ได้กินขนมนมเนยแล้วก็หาย ไม่นึกอยากกินเลือดสด อย่างกับคนบาง พวกที่สวดมนต์ภาวนามาเยอะ พอเข้าท้องแม่ ปั๊บแล้วก็ แม่แพ้ท้องแล้วรู้สึกอย่างไร ก็ถ้าได้สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วจะหาย แม่สวดมนต์ไปนั่งสมาธิไปลูกที่อยู่ในท้องก็ ชุ่มหัวอกหัวใจตามเข้าไปด้วยทั้งแม่ทั้งลูก ขณะที่เวลา เจ้าขี้เมามาเกิด แม่แพ้ท้องต้องกินเหล้าก็เลย เมา หัวตำดินด้วยกันทั้งคู่ ทั้งลูกทั้งแม่ มันแปลกอย่างนี้ มองภาพความเป็นจริงชัดๆเพราะฉะนั้นตายแล้วไปไหนมีสามพวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ชัดว่า พวกที่หนึ่ง ไปนรก พวกที่สองไปสวรรค์ พวกที่สามหมดกิเลสแล้วไปนิพพาน พวกเราไปนรกแล้ว พอพ้นจากนรกกรรมบีบคั้นส่วนหยาบทำให้กลับมาเกิดเป็นคน แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ ส่วนที่ทำบุญมาเยอะละโลกไปแล้วไปสวรรค์ พอหมดกำลังบุญส่วนนั้นกำลังบุญส่วนละเอียดส่งให้มาเกิดเป็นคน เป็นคนที่สมบูรณ์ตั้งแต่อยู่ในท้อง พ่อท้องแม่ แม่ก็รักคลอดออกมา ปู่ย่าตาทวดก็ช่วยกัน ประคบประหงมเตรียมสมบัติเตรียมทุกอย่าง เอาไว้ให้สติปัญญาก็เฉียบแหลมมาตั้งแต่เด็ก เลี้ยงก็ง่ายไม่งอแงไม่เป็นโรค ไม่มีใครคิดอยากจะไปทำร้าย นี่มัน มากันอย่างนี้ ความไม่ประมาทคือต้นทุนใหญ่ในชาตินี้ แต่อย่างไรก็ตาม ควรจะรู้ ไว้ด้วยว่าเมื่อเกิดมาเป็นคนแล้ว ประมาทไม่ได้ เพราะเรายังไม่หมดกิเลสไม่ว่าพวกที่มาจากนรกหรือมาจากสวรรค์ก็ตามประมาทไม่ได้ทั้งคู่ บางคนเข้ามาเข้าท้องแม่ แม่ก็ไม่อยากได้อยากจะฆ่าทิ้งเสียอยากจะทำลาย ทิ้งตั้งแต่อยู่ในท้อง แต่พอมันเกิดขึ้นมาแล้วบางคนได้สิ่งแวดล้อมดี พ่อแม่มัน ไม่อยากได้หรอก แต่ว่าปู่ย่าตายายใจบุญ ยังไงยังไงมันก็เป็นลูกเป็นหลานเรา แล้วเลี้ยงไปประคบประหงมกันไป ประคับประคองกันไป อบรมอย่างดีตั้งแต่เล็ก มันจะเกะกะเกเรอย่างไร ก็ฝืนอบรม กันไป พอโตขึ้นจากการที่ได้รับการฝึกฝนอบรมอย่างดีจากปู่ย่าตาทวด หมอนี่มีโอกาสทำคุณงามความดีได้ สร้างบุญใหม่ได้ แต่ว่ากว่าจะสร้างได้แต่ละอย่างก็หนักหนาสาหัส จะไป ตักบาตรก็ให้มีเหตุ วันนี้พระไม่มาไม่ได้ตักอีกแล้ว อยากจะทำความดีอ้าวฝนตกฟ้าร้อง อะไรก็ไม่รู้ ขวางมันอยู่เรื่อย เพราะกรรมมันมาตัดรอน แต่เมื่อฝืนทำความดีไปทีละเล็กทีละน้อยบุญสะสมได้ เหมือนน้ำหยดทีละหยดทีละหยด และ สะสมนานข้าว น้ำก็เต็มโอ่งได้เหมือนกัน พวกนี้แม้จะมาจากนรกแต่ถ้าฝืนใจทำความดีไปเรื่อยๆ ชาติต่อไป ก็ไปสวรรค์กับเขาได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากมัน ไปไม่ค่อยได้ เพราะเกิดมา มันย่ำแย่เสียตั้งแต่ ที่แรกแล้ว แม่โยนทิ้งกองขยะบ้างทำแท้งจะให้ตายแต่ไม่ตาย คลอดมาแล้วก็ง่อยเปลี้ยเสียขาพิกลพิการ หรือบางคนสติปัญญาพอมีแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ให้ยากจนข้นแค้นของมันไปแต่ว่ามันก็พอมีโอกาสเอาตัวรอดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ใครๆก็ไม่ควร จะไปประมาท ใครจะเป็นลูกขอทาน จะเป็นลูกคนจนหรือบางทีเกิด มาเป็นโปลิโอมาตั้งแต่เล็ก แต่ถ้าฝืนทำความดีเขาก็ ไปของเขาได้ ส่วนพวกมาจากสวรรค์ เกิดมาพ่อแม่เตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยสติปัญญา ดีบริบูรณ์บางพวกก็ได้รับอบรมดี ก็มาสร้างบุญต่อ แล้วคนพวกนี้จะหยิบจะทำอะไรมันก็พร้อมจะสำเร็จ เพราะบุญเก่าดีเหมือนอย่างคนตักน้ำไว้ ค่อนโอ่งแล้วพอเติมไปอีกนิดเดียว อีกขั้นเดียวอีกทางเดียว ก็เต็มโอ่งพอดี พวกที่มาจากสวรรค์นี่ พอจะหยิบจะทำอะไรมันก็สำเร็จเสร็จสรรพง่ายดายไปหมด เหมือนใครเหมือนอย่างสมเด็จ พระเจ้า พระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีไม่ว่าจะ ทรงทำอะไร คนทั้งบ้านทั้งเมืองพร้อมที่จะช่วยพระองค์ ใครๆก็ยื่นมือเข้ามา ช่วยกันเสร็จ ส่วนคนอื่น ทำ เสีย หอบซี่โครงบานไม่มีใครช่วย แต่อย่างไรก็ตาม บางคน มาจากสวรรค์นี่แหละ พอเกิดมาแล้วก็ประมาท คิดว่า เรามันเจ๋งกว่าคนอื่น จะต้องไปทำดีอะไรอีก เกิดมามันก็ดีอยู่แล้ว ทำไมจะต้องไปทำความดีต่อ แล้วก็กินเหล้า เมายาเฮฮา เฮฮา ของตัวไป ไม่ทำความดีต่อแถมยังก่อบาปเข้าด้วย ลาโลกไปแล้ว แทนที่จะกลับสวรรค์อีกเปล่าไปนรกเสียสิบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสถึงการมาเกิด ไปเกิดของคนเราว่ามีสี่แบบ พวกแรกคือ มามืดแล้วก็ไปมืด มามืดคือมาจากนรกพอมาเกิดเป็นคนแล้ว ทำความชั่วอีกก็ต้องกลับ ไปนรกอีกนี่มามืดแล้วก็ไปมืด พวกที่สองคือมามืดไปสว่าง คือพ้นจากนรกขึ้นมาเกิดเป็นคนแล้วก็ตั้งใจทำความดี อย่างเต็มที่ พอละโลกไปแล้ว ก็ได้ไปสวรรค์กับเขาเหมือนกัน พวกที่สามคือมาสว่างไปมืด บางคน มาจากสวรรค์แต่ลืมตัวมาจมกับอบายมุข พวกนี้มาสว่างแต่เขากลับไปมืด พวกที่สี่คือมาสว่างไปสว่าง ส่วนบางคนมาสว่างคือมาจากสวรรค์แล้ว ขากลับก็กลับ สวรรค์ตามเดิม เพราะฉะนั้น มามืดแล้วก็ไปมืดพวกหนึ่ง มามืดแล้วไปสว่างอีกพวกหนึ่ง มาสว่างแล้วก็ไปมืดอีกพวกหนึ่ง มาสว่างแล้วก็ไปสว่างอีกพวกหนึ่ง ตายแล้วไปไหน ก็ไปกันอย่างนี้ พวกหนึ่งไปนรก พวกหนึ่งไปสวรรค์ พวกหนึ่ง ไปนิพพาน